แคปหน้าจอไว้ก่อนสิบสองล้านเนาะเอาไปแล้ว อันนี้แคปหน้าจอไว้จักหน่อย ไปแล้วไปแล้ว แคปสิบเก้า เพิ่นไปไวหลายพี่น้องเลย กว่าแคปหน้าจอก็บ่ทันขอบคุณสิบสี่ล้านดวงใจเด้อเข้ามาก็ต้องอัพให้ในเด้อพี่น้องเลย สิบสี่ล้านดวงใจ สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาทักทายเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ว้าวสิบหกล้านดวงใจแล้วแคปหน้าจอไปก่อนพี่น้องเลย ไว้แต่ไปลงชุมชนมันหยังหรอก ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อโอ้ยเป็นกำลังแรงใจให้ ดีใจแฮง ดีใจครับ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะให้มีกำลังใจ ได้ส่งงานพี่ยูนะ ผู้ขาแห่งปวดหัวเข่าอยู่ ย่างกระจุกกระจักเฮ็ดงานบ้านเขาเจ้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยจะมันทรมานแฮง แต่ปานนั้นใจก็ยังบ่ถอยอยู่ ยังสิสู้ต่อไปอยู่พี่น้องเอ้ย มีเงินมีงานบันดาลสุขสู้ จนว่าสิสู้บ่ได้พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ปิดฝาโลงยามใดพุ่นน่ะจั่งค่อยสิเซามัน ยังมีชีวิตอยู่ก็สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สู้ต่อไป ขอบคุณแปดล้านดวงใจสิบสองล้านดวงใจโอ้ยว่าหันสิบเจ็ดล้านดวงใจผู้ขาบ่เห็นหู แคปหน้าจอก็บ่ได้ บ่ทัน แคปหน้าจอก็บ่ทันพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอบ่ทันขอโทษขออภัยเด้อ สิไปปล่อยชุมชนจักหน่อยเนาะ เก้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อเก้าล้านแปดล้านดวงใจ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เทวดานางฟ้าทั้งหลายก็ได้ ขอบคุณห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณห้าล้านดวงใจ ผู้หันสิบเก้าล้านดวงใจผู้ขายเก็บเก็บบ่ทัน แคปหน้าจอบ่ทัน ขอบคุณหกล้านดวงใจเด้อพี่น้อง เพิ่นมาไวโพดแคปหน้าจอบ่ทันเลยพี่น้องขอโทษหลายๆว่าสิแคป อวดชุมชนจักหน่อยซั่นเด้ ว่ายังมีลมบนมาให้อยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ห้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง โอ้ของพี่บัวสิบสองล้านดวงใจ ไปย่างอยู่ไสน้อนี่เนาะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสี่ล้านดวงใจ ขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจ ขอบคุณสามล้านสองล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ส่งไปพี่น้องส่งไป